ตัวครับ
สวัสดีครับ ทรงกลดนะครับ Player เอ็ก วาย ศูนย์สอง ครับผม Road to Mister Global to Road to Mister Global สองพันยี่สิบห้า ครับ
เป็นยังไงบ้างพูดถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยครับหลังจากทำ
อืม
วันนี้ตื่นเต้นครับ
กิจกรรม
แล้วก็มีความรู้สึกว่ารู้สึกดีครับที่ที่ได้มาเดินครับ เพราะว่ามิวบายเมทนีเขาแบบสอนมาได้อย่างเต็มที่มากเลยครับ แล้วก็ใช้วิชาที่เรียนมาทั้งหมดอัดแน่นแล้วก็ออกแสดงในวันนี้เลยครับผม
คิดว่าให้ตัวเองคะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับวันนี้เต็มสิบ
อืม
วันนี้เหรอครับ เต็มสิบ ตอนแรกอะผมเป็นคนให้คะแนนตัวเองอะเวลาให้อะจะให้เกือบสิบเลยนะ แต่วันนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมพลาด แล้วพอผมทำเสร็จผมรู้เลยว่าผมพลาดตอนที่เขามีเซอร์ไพรส์ให้ออกไปพูดอะครับ
อืม เออเป็นยังไงมั่ง
ตอนตอนนั้นผมรู้สึกแบบมันไวไปหมดเลยครับ พอเจ๋งออกไปแล้วผมต้องออกไป
อืม
จะถามว่ามีเวลาเตรียมตัวตอนนั้นไหมก็มีนะครับ แต่ผมเหมือนเคลียร์เรื่องในหัวไม่ได้ว่าแบบจะเอาเรื่องไหนออกไปพูดครับ
อืม
มันก็เลยเหมือนพูดแล้วจบไม่ลง ก็รู้สึกว่ามันพลาดเออเราก็เลยรู้สึกว่ามันมันได้อีกมันพัฒนากว่านี้ได้อีกครับ
เอามันเหมือนวนไปนิดนึงอืมอืม
อืมแล้วการเดินเป็นไงวันนี้
วันเนี้ยครับ บางคนก็อาจจะดูว่าเกร็งไปเนาะเพราะโดนเราโดนบีบมาให้แบบเป็นนายแบบมากกว่าเป็นเดินแบบ เอ่อเขาเรียกว่าประกวดผู้ชายใช่ก็เลยต้องใส่
ผู้เข้าประกวด อืมอืม
feeling แบบโชะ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 อย่างเงี้ยไปครับก็เดี๋ยวกลับไปดูเทปก่อนว่ามันดีหรือไม่ดียังไงก็ต้อง
แล้วเป็นเวลาปรับสำหรับเลเวลถัดไปเนาะโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วเราต้องปรับอะไรอีกไหมการพูดการเดิน body
ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยอ่า body ก็ต้องปรับให้ดีที่สุดครับ เพราะดูจากผู้ชนะแมนยูวันนี้เขาหุ่นดีมากแบบมีซิกแพคมาก
อืม
ต้องใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้ให้มันมันออกมาดีที่สุดใช่เต็มที่ที่สุดครับ
เต็มที่ให้ได้
จะยอมแพ้แมนยูไม่ได้ครับผมเออ
ถูกเออ
ต้องสู้ครับ เลิกหน่อย วันนี้เลิกหน่อยแล้วกลับไปสู้ครับผม
เออเพราะมัน มันคือ global game มันต้องสู้กันเนาะ
ใช่ มันคือ global game แล้วมันคือสิ่งที่เราอยากมาประกวดเพราะอยากจะมีอะไรที่จะพูดที่จะทำมันแพ้ไม่ได้ ถ้าเกิดมันแพ้มันมันไม่ใช่ชัยชนะของผมแค่คนเดียวครับ
อ่า
มันเป็นชัยชนะของคนทุกคนที่ถูกมองข้ามหรือถูกด้อยค่าด้วยครับ ถ้าเกิดผมแพ้คนพวกนั้นก็อาจจะแพ้กับผมไปด้วย
อืม อืมรางวัลมีเพียงหนึ่งเดียวนะเราต้องทำให้
อืม
ใช่ครับ
เต็มที่เนาะ
ต้องทำให้เต็มที่ครับ วันนี้พลาดไม่เป็นไรครับ ลุกขึ้นมาแล้วทำให้มันดีกว่าเดิมครับ
อืมแต่ก็สนุกเนาะได้เพื่อนใหม่
สนุกครับได้เพื่อนครับ อย่างตอนนี้ก็มีโอ้โฮบัด
อืม
buddy เยอะมี buddy เป็นเจ้าพลเจ้าเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นลูกคนเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็โอเคครับ
อ่า อ่า
ช่วยๆกัน
ช่วยเหลือกัน
จะช่วยกันแบบเฮ้ยวันนี้มึงไปอ่านอะไรแบบนี้มานะ วันนี้แบบเตรียมอย่างงี้หรือยังเตรียมเสื้อผ้าหรือยังเออผมว่ามันช่วยกันได้
อ่าให้พร้อมอืม
มันมันชนะไปพร้อมกับเพื่อนได้
อืม
โอเค
ฝาก
ครับผม
เชียร์ให้คนเชียร์หน่อยช่องทางติดตาม
ขอกำลังใจหน่อย
อะ
อ่า
ยังไงก็อย่าเพิ่งผิดหวังในตัวผมหรือท้อแท้ในตัวผมนะครับ ผมจะกลับไปพัฒนาตัวเองให้มันดีกว่าเดิมครับ แล้วยังไงก็ฝากเชียร์พวกผมด้วยนะครับ The Global Game นะครับผมแล้วก็ฝากเชียร์ผมผู้เล่น Player เอ็ก วาย ศูนย์สอง ด้วยครับ จะทำให้มันดีกว่านี้ครับ พัฒนาตัวเองยิ่งกว่านี้อีกครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่าโอเค
โอเค
ครับครับ
ขอบ